ม้งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีประชากรน้อยที่สุดในแม่ฮ่องสอน กระจายตัวอยู่เป็นกลุ่มชุมชนชุมชนในแต่ละอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ ม้งขาวและม้งลาย โดยเรียกจากสีกระโปรงของผู้หญิงชาวม้ง สำหรับการแต่งกาย ชาวม้งขาว ชาย สวมกางเกงขากระบอก เป้าสั้น มีผ้าคาดเอวที่ห้อยชายลงมาสั้นเหนือหัวเข่าเฉพาะด้านหน้า หญิง นิยมสวมกระโปรงสีขาวหรือสีน้ำเงินเข้ม มีผ้าคาดเอวปล่อยชายลงมาทั้งด้านหน้าและหลังต่ำกว่าหัวเข่า และการแต่งกายชาวม้งลาย ชายจะสวมกางเกงเป้ายาว ขายาวสีดำใหญ่หลวมๆ หย่อนลงมาถึงปลายข้อเท้า มีผ้าปลายเหลี่ยมปักลวดลายสวยงาม ทับกางเกงด้านนอกระดับเหนือหัวเข่า สวมเสื้อแขนยาวสีดำ มีผ้าประดับเครื่องเงินทับอกเสื้อเสื้อตัวสั้นลอยอยู่เหนือเอว ปักประดับลวดลายที่สวยงาม และนิยมใช้เครื่องประดับเงินตกแต่งเสื้อผ้าทั้งชายและหญิง หญิง ชาวม้งลาย จะนุ่งกระโปรงอัดกลีบรอบตัว ยาวระดับหัวเข่า เขียนลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ มีผ้าปลายสี่เหลี่ยม ปักสวยงามทับด้านหน้า ส่วนเสื้อจะเป็นผ้าสีดำ แขนยาว มีการปักลายอย่างสวยงาม ชาติพันธุ์ม้งมีชีวิตความเป็นอยู่เรียบง่าย และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างเคร่งครัด ทั้งการแต่งกายและภาษา ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกกะหล่ำปลี เวลาว่าง ผู้ชายม้งจะตีเหล็กและทำเครื่องเงิน ส่วนผู้หญิงจะเย็บปักเสื้อผ้า งานหัตถกรรมหรืองานฝีมือ ซึ่งนับเป็นสุดยอดงานฝีมือของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งอีกประเภทหนึ่ง ที่ยังรักษาอัตลักษณ์แบบโบราณดั้งเดิม ที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษคือการเขียนลายผ้าด้วยเทียนไข อันเป็นศิลปะการสร้างลวดลายบนผืนผ้า เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งของชาวม้งที่มีการทำในกลุ่มม้งลายเท่านั้น ภูมิปัญญาและศิลปะโบราณดั้งเดิม ที่เป็นมรดกตกทอดมาแต่บรรพบุรุษ ถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น หลายชั่วอายุคน ผ้าเขียนเทียน เป็นผ้าที่ชนเผ่าม้งผูกพัน ผู้หญิงชาวม้งลายทุกคน มีความสามารถในการวาดลวดลายเขียนเทียนลงบนผืนผ้า ที่ตระเตรียมไว้เป็นอย่างละเอียดซับซ้อน ผ่านกระบวนการจนเสร็จสิ้นเป็นผืนผ้าที่สวยงาม ผ้าม้งเขียนเทียนจึงเป็นที่รู้จักและนิยมกันอย่างแพร่หลาย ส่วนใหญ่นิยมนำมาใช้ตัดเย็บเป็นกระโปรงผู้หญิง และใช้สวมใส่ในงานประเพณีของชาวม้ง โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน